ครับวันนี้เช้าๆอากาศดี จะพาทุกท่านมาดูอ่า ตอนอายุ สามเดือนว่าข้าวกำลังจะตั้งท้องเนี่ยจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะพาเดินลงไปดู ครับทุกท่านครับ อากาศดีๆมาดูข้าวสามเดือน กำลังเริ่ม ตั้งท้องละ ใกล้จะออกรวงละ นี่ครับ เห็นไหมครับ อวบๆโตๆ ทั้งนั้นเลย นะครับจะพา เดินเลาะดู ครับทุกท่าน มาดูต้น กอข้าว ช่วงข้าวกำลังตั้งท้อง ครับ กอข้าว ตอนนี้ข้าว กำลังตั้งท้องแล้วครับ กำลัง ถอดถอดรวง ครับ กำลังเริ่มเริ่มจะถอดถอดรวงแล้วจะพา เลาะดูตะเวนดูครับ ดูแต่ละ นี่ครับเริ่มเริ่มจะถอด นะฮะ อวบใหญ่ครับอวบใหญ่ อวบใหญ่ดีครับ จะพาไปดูข้างหลังครับ ครับ เราเดินมาข้างเดินข้างหน้ามาจน จะสุดละจะพา วนไปดู ข้างหลังเป็นอย่างไร ครับมาถึงข้างหลังแล้วครับโอ้ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นกำลังสวยงามเลยครับ สะท้อนแสงกับดวงอาทิตย์ ครับนี่ครับ ดูข้างหลังสวยงาม ไม่แพ้กัน ครับจะวนไปดูฝั่งนั้น ครับ มาถึงข้างหลังฝั่งนี้แล้วทีนี้ ให้ทุกท่านดู ข้าว รวงข้าว นี่ครับอวบอวบ ข้าวกำลังตั้งท้องกำลังเริ่มจะถอด รวงแล้ว แสงอาทิตย์กำลังสวยงามสีทองอลาม ครับ ดู ทางกอนี้ครับ เรามาดูลุก ครับข้าวตั้งท้องกัน วันนี้ นะครับ ต้น กอข้าว แสงอาทิตย์กำลังมามันก็เลยออกสีเหลืองนะครับแสงอาทิตย์ ส่อง นะครับทุกท่าน แล้วเราจะดูกันตอน อีกครึ่งเดือนเนี่ยตอนมันออกรวงเต็มที่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี่ย มาดู ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ พา จะพาดูรวงข้าว ตอนนี้ดูข้าว ตั้งท้องกำลังจะ ออกรวง กำลังจะออกลูก ครับ ช่วงนี้ ก็ ลุ้นกันลุ้นกัน ว่ามันจะเป็นอย่างไร จะได้เท่าไหร่ผลผลิต เราค่อยดูกันเนาะครับเนาะ มาดูดูกันนะว่านาข้าวปลอดสารพิษเรา ผลผลิต จะเป็นอย่างไร จะได้มากได้น้อยอย่างไร อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดู มุมข้างบนกัน ครับ โอเคครับถ่ายลงไป ดวงอาทิตย์ขึ้นละ แสงทองอร่ามฟ้า ครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับผม